วิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิง ตอนที่ 62 ทดสอบคุณสมบัติ คำเชิญจากหน่วยคนเคาะยาม เชื้อเชิญข้า ยามกระทันหัน สีชีอันรู้สึกยากจะเชื่อได้ เขายังคงนิ่งเฉยไม่ได้รับปากในทันที เจ้าเป็นคนมีความสามารถ ตั้งแต่ในห้องพักหลังศาลในวันนั้น ข้าก็มั่นใจแล้ว เพียงแต่หน่วยคนเคาะยามมีกฎระเบียบ ขั้นต่ำต้องเป็นผู้ฝึกยุทธระดับฝึกปราณ หลี่อี้ชุนเปลี่ยนเป็นนั่งตามสบาย ไม่ได้มีท่าทีบีบคั้นเช่นเมื่อครู่ เขากล่าวต่อว่า ในฐานะผู้พิทักษ์ต้าเฟิง ผู้พิทักษ์ฮ่องเต้ มีข้อเรียกร้องสูงนับเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่เจ้าใช้ความสามารถพิสูจน์ตัวเองแล้ว แม้จะอยู่ในระดับกายธาตุ หน่วยคนเคาะยามก็ยินดีรับตัวไว้ เพราะข้าใช้วิธีสกปรก มีความคิดละเอียดอ่อนจึงยอมรับข้าเข้าหน่วยเป็นกรณีพิเศษ อืม ถูกต้อง เจ้าหน้าที่ค้องเงินที่มีเชื้อสายคนเถื่อนทางใต้ครึ่งหนึ่งผู้นี้ แสดงท่าทีชมชอบข้าตั้งแต่ตอนคลี่คลายคดีเงินภาษีแล้ว บุรุษค้องเงินใบหน้าจริงจังกล่าวเสริมว่า แน่นอนว่า สาเหตุสำคัญที่สุดคือ องค์หญิงใหญ่เป็นผู้แนะนำเจ้ามา องค์หญิงใหญ่ สีชีอันแตกตื่นอีกครั้ง องค์หญิงใหญ่คือใคร เหตุใดนางจึงต้องแนะนำข้า ข้าไม่ได้รู้จักกับนาง อา ที่สำนักศึกษาอวิ๋นลู่ ข้าเคยได้ยินคนเอ่ยถึงนาง แต่พวกเราไม่เคยพบเจอกันมาก่อน เหตุใดนางจึงแนะนำข้าเข้าสู่หน่วยคนเคาะยาม สีชีอันเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงสงสัย เจ้าหน้าที่ค้องเงินทั้งสองก็ไม่มีท่าทีว่าจะช่วยคลี่คลายความสงสัยให้กับเขา อาจเพราะพวกเขาเองก็ไม่ทราบกระจ่างเช่นกัน นอกจากสิ่งนี้ สาเหตุที่ใต้เท้าทั้งสองไม่ฟ้องร้องข้าคือ หลี่อี้ชุนยิ้มพลางกล่าวว่า เจ้าคงทราบหน้าที่ของหน่วยคนเคาะยาม ตรวจสอบขุนนาง รองเจ้ากรมโจวชอบโกงเงินและเสบียงจากคลังหลวง ย่อมไม่ใช่พวกเดียวกันกับหน่วยคนเคาะยาม รองเจ้ากรมโจวถูกโค่น ส่วนหนึ่งก็มาจากการผลักดันของหน่วยคนเคาะยาม สีชีอันพลันนึกขึ้นได้ รองเจ้ากรมโจวช้าเร็วก็ต้องจบสิ้น พวกข้าได้เริ่มต่อกรกับเขาแล้ว เพียงแต่แผนการเล็กๆของเจ้าช่วยประหยัดเวลาให้พวกข้าไปได้มาก เจ้าหน้าที่ค้องเงินสีหน้าจริงจังเอ่ย หลี่อี้ชุนมองดูเขาแวบหนึ่ง กล่าวว่า ใต้เท้าซุน ตามที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ คนผู้นี้ข้าจะรับเอาไว้ โปรดให้เวลาพวกข้าได้สนทนากันสักครู่ เจ้าหน้าที่ค้องเงินแซ่ซุนไม่ยอมออกไป กลับเพ่งสายตาจ้องมองสีชีอัน กล่าวว่า เจ้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่า จะติดตามเขาหรือติดตามข้า พวกข้าสองคนมีอำนาจต่างกันไม่มากนัก แต่เขาเป็นคนที่ยึดมั่นในกฎเกณฑ์ ไม่รู้จักพลิกแพลง เจ้าหน้าที่ค้องทองแดงที่ติดตามเขาก็เช่นนี้ ส่วนเจ้าหน้าที่ค้องทองแดงที่ติดตามข้า ไม่เกิน3 ปีก็สามารถซื้อบ้านหลังเล็กที่ไม่เลวนักในเมืองชั้นในได้หลังหนึ่ง ทำงาน3 ปี ซื้อบ้านในเมืองหลวงได้หนึ่งหลัง เป็นความเย้ายวนที่ยากปฏิเสธจริงๆ สีชีอันตอบปฏิเสธเจ้าหน้าที่ของเงินแซ่ซุนอย่างสุภาพว่า ในคดีเงินภาษีใต้เท้าหลี่ได้มอบโอกาสทำคุณไถ่โทษแก่ข้า พระคุณนี้ข้ายังจำไม่ลืมเลือน ข้าต้องการทำงานติดตามเขา นี่เพียงสาเหตุหนึ่ง อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ เขาไม่ต้องการทำผิดต่อมโนธรรมของตนเอง กระทำเรื่องนอกรีตมากเกินไป เจ้าหน้าที่แซ่ซุนผงกศีรษะเบาๆ กล่าวชื่นชมว่า รู้จักตอบแทนบุญคุณนับเป็นเรื่องที่ดี กล่าวจบก็เดินออกไปอย่างไม่อาลัยอาวรณ์ รอจนกระทั่งประตูปิดลง หลี่อี้ซุนจึงชี้ไปยังเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า นั่งลงเถอะ ขอแนะนำตัวเองก่อน ข้าคือหลี่อี้ชุน วันหน้าจะเป็นหัวหน้าของเจ้า เจ้าสามารถเรียกเช่นนี้ได้ หากรู้สึกไม่คุ้นเคย จะเรียกใต้เท้าหลี่ก็ได้ เรียกว่าพี่ชุนได้หรือไม่ สีชีอันนั่งลง เรียกอย่างระมัดระวังว่า ใต้เท้าหลี่ ทำงานในสังกัดของข้า อย่ากระทำสิ่งที่ละอายแก่ใจ ประเด็นนี้ต้องจดจำไว้ให้ดี หลี่อี้ชุนกล่าวเตือนประโยคหนึ่ง ก่อนจะเริ่มต้นแนะนำหน่วยคนเคาะยาม ภายในหน่วยคนเคาะยาม ระดับต่ำที่สุดคือแรงงาน ไม่มีเครื่องแบบ ทำงานเล็กน้อยทั่วไป ระดับต่อมาคือค้องทองแดง เป็นหน่วยคนเคาะยามอย่างเป็นทางการ ขั้นต่ำต้องอยู่ในระดับฝึกปราณ เบี้ยหวัดเดือนละ5 ตำลึง ข้าวสาร2 ต้าน สูงขึ้นไปคือระดับค้องเงิน ได้กินส่วย100 หลังคาเรือน เหนือจากฆ้องเงินก็เป็นระดับฆ้องทอง เป็นตำแหน่งสูงที่สุด ในเมืองหลวงต้าเฟิงมีระดับฆ้องทอง10คน ฟังคำสั่งโดยตรงจากเว่ยกง สีชีอันพยักหน้า ความรู้ทั่วไปเหล่านี้ก็พอมีอยู่บ้าง เว่ยเหยียนผู้นั้นคือผู้นำหน่วยงานคนเคาะยาม หน้าที่ของคนเคาะยาม คือตรวจสอบเหล่าขุนนาง ปกป้องเมืองหลวง ส่วนต้องทำสิ่งใดบ้าง วันหน้าเจ้าค่อยๆคุ้นเคยเอง หลี่อี้ชุนมองสีชีอันด้วยสายตาสำรวจ กล่าวต่อว่า ยามนี้เจ้าอยู่ในระดับฝึกกายธาตุขั้นสูงสุด ข้ามีข้อเสนอสองประการ หนึ่ง ค่อยๆสั่งสมผลงานเพื่อรอคอยโอกาส สอง จ่ายเงิน400ตำลึง ข้าจะช่วยเจ้าเบิกทวารฟ้า สีชีอันกล่าวโดยไม่ลังเลว่า ข้าเลือกทางที่สอง หลี่อี้ชุนหรี่ตามองเขาครู่หนึ่งกล่าวว่า ร่ำรวยไม่น้อยทีเดียว ชูชัยเว่ยสำนักซือเทียนเจี้ยนให้ข้าหยิบยืม สีชีอันโยนหม้อไปทางหญิงงามในตาโต โดยที่หน้าไม่แดง หัวใจไม่เต้นแรงแม้แต่น้อย หลี่อี้ชุนพยักหน้าเบาๆ กล่าวว่า ข้าจะจัดการเรื่องขั้นตอนการย้ายใบประวัติให้เจ้าก่อน เขากล่าวจบก็เดินออกจากประตูไป ผ่านไปครู่หนึ่งก็นำเด็กหนุ่มตาตี่กับเด็กหนุ่มที่มีหน้าจริงจังเข้ามา ซ่งถิงเฟิง บุรุษที่ยิ้มจนตาหยีเป็นเส้นเดียว แนะนำตัว พิจารณาสีชีอันขึ้นลง กล่าวว่า นับว่าเจ้าใช้ได้ทีเดียว เข้ามาเที่ยวเดียวก็กลายเป็นผู้ร่วมงานแล้ว จูกวางเซี่ยว เด็กหนุ่มที่ไม่ยิ้มแย้มกล่าวจบ ก็ไม่กล่าวอันใดอีก สีชีอันติดตามทั้งสองคนไปดำเนินขั้นตอนการเข้าสู่หน่วยงาน ซ่งถิงเฟิงสนทนาด้วยน้ำเสียงปลอดโปร่ง ทำงานกับหัวหน้าหลี่โดยรวมแล้วสบายกว่า ไม่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องแข่งแย่งชิงดี ข้อเสียคือยามรับเงินต้องระมัดระวัง รับเพียงเล็กน้อยหาเป็นไรไม่ แต่อย่าได้มากเกินไป เช่นนั้นเจ้าสามารถคืน30ตำลึงให้ข้าได้หรือไม่ สีชีอันจ้องมองเขาอย่างจริงใจ ซ่งถิงเฟิงหันไปมองด้วยสายตาจริงใจยิ่งกว่า ข้าเคยรับเงินเจ้าตั้งแต่เมื่อใด ต่ำช้า สีชีอันฉีกยิ้มแล้วกล่าวว่า อ้า ข้าจำผิดไปเอง ใช่แล้ว คืนนี้พวกข้าจะไปสำนักสังคีตศิลป์ จะไปด้วยกันหรือไม่ ซ่งถิงเฟิงเอ่ยปากชวน ข้าเกลียดความฟ่อนเฟะในวงการขุนนางที่สุด สีชีอันยิ้มแล้วกล่าวว่า ตกลง หลังจากทำเรื่องเสร็จสิ้น ซ่งถิงเฟิงก็นำพาเขาออกไปนอกสำนักงาน เดินพลางอธิบายว่า หลังจากเป็นหน่วยคนเคาะยาม ยังมีขั้นตอนอีกอย่างคือ ทดสอบคุณสมบัติ ทดสอบคุณสมบัติ สีชีอันจินตนาการในสมอง เห็นภาพตนเองกดมือลงบนแก้วผลึก ทดสอบระดับพลังของตน เป็นขั้นตอนที่เว่ยกงตั้งขึ้น ซ่งถิงเฟิงเอ่ยต่อว่า แบ่งเป็น ปัญญา พลัง และถามใจ กล่าวจบพวกเขาก็มาถึงหน้าหอหลังหนึ่ง เดินข้ามธรณีประตูสูงเข้าไปในห้องโถงใหญ่ แผ่นป้ายบนเสาเขียนกลอนสองประโยค หวังเพียงมอบใจนี้แด่โลกหล้า ไม่ใฝ่หาผลประโยชน์ให้กับตน เว่ยกงเขียนสิ่งเหล่านี้เอาไว้ใช้เตือนใจพวกเรา ซ่งถิงเฟิงกล่าว เห็นได้ชัดว่าไม่ได้มีผลสักเท่าใด สีชีอันชำเลืองมองแวบหนึ่ง แฝงความนัยในวาจา ซ่งถิงเฟิงแสร้งทำเป็นไม่เข้าใจ นำพาเขาเดินต่อไป กล่าวว่า ตอนนี้เจ้าอยู่ระดับฝึกกายธาตุ พลังต่อสู้คงไม่ต้องทดสอบแล้ว เริ่มจากทดสอบสติปัญญา เขาเรียกเจ้าหน้าที่ในหอออกมาแล้วสั่งความไป ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่สองคนเดินเข้ามา ในมือประคองกล่องผ้าแพรใบหนึ่ง ซ่งถิงเฟิงยิ้มแล้วกล่าวว่า กล่องผ้าแพรในมือของพวกเขาสองคน หนึ่งในนั้นว่างเปล่า อีกหนึ่งมีสิ่งของ เจ้าสามารถเลือกถามคนใดคนหนึ่ง แต่ถามได้เพียงข้อเดียว ในพวกเขาทั้งสองคน มีคนหนึ่งที่กล่าววาจาโป้ปด คนหนึ่งกล่าวความจริง ซ่งถิงเฟิงส่งเสียงดังเฮ้อ กล่าวว่า เจ้ามีเวลาขบคิดชั่วหนึ่งก้านธูป ข้าไม่อาจบอกใบ้สิ่งใดต่อเจ้า จูกว่างเสี้ยวกล่าวเตือนอย่างเรียบง่ายว่า ปัญหาข้อนี้ยากมาก เจ้าต้องพิจารณาให้ดี ซ่งถิงเฟิงพยักหน้า กล่าวว่า แม้เว่ยกงจะบอกว่านี่เป็นเพียงการละเล่นเล็กๆ แต่ผู้ที่ทายถูกมีน้อยมาก แม้ข้าจะคิดได้ในภายหลัง แต่ก็เกินเวลาหนึ่งชั่วก้านธูปไปแล้ว เขารู้จักสีชีอันในตอนที่หลี่อี้ชุนร่วมทดสอบคดีเงินภาษี ในตอนนั้นซ่งถิงเฟิงกับจูกวางเซี่ยวกำลังไล่ตามร่องรอยของมารปีศาจที่ไม่มีอยู่จริงอย่างเหน็ดเหนื่อย หลังจากไขคดีเงินภาษี ในฐานะผู้ที่ได้ร่วมสืบคดี เขาย่อมทราบการคงอยู่ของสีชีอัน ว่ากันว่ามีแต่ใต้เท้าค้องทองเหล่านั้นจึงสามารถไขปัญหานี้ออกได้ใน20ลมหายใจ เจ้าหน้าที่จุดธูปดอกหนึ่งตั้งไว้ด้านล่าง นี่เป็นตรรกะง่ายๆ ชาติก่อนข้าเล่นมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ สีชีอันหันไปทางเจ้าหน้าที่ทางซ้ายว่า หากเจ้าเป็นเขา เจ้าจะบอกอะไรต่อข้า เจ้าหน้าที่คนนั้นอึ้งไปเล็กน้อย คล้ายนึกไม่ถึงว่าสีชีอันจะถามเช่นนี้ หลังขบคิดชั่วครู่จึงตอบว่า ไม่มีสิ่งใด สีชีอันพยักหน้า ยื่นมือไปแตะกล่องผ้าแพรของเจ้าหน้าที่ทางขวา สิ่งของอยู่ในกล่องผ้าแพรนี้ ซ่งถิงเฟิงอ้าปากค้าง ใบหน้าแข็งทื่อ หันไปมองจูกวางเซี่ยว ถามว่าใช้เวลาเท่าใด จูกวางเซี่ยวตอบด้วยสีหน้าห่อเหี่ยว หากไม่นับเวลาที่เจ้าหน้าที่อึ้งไป12ลมหายใจ บรรยากาศนิ่งงันไปครู่หนึ่ง ซ่งถิงเฟิงประสานมือ ส่ายหน้าอย่างจนใจ กล่าวว่า เจ้าสามารถคลี่คลายคดีเงินภาษี ย่อมไม่ใช่แมวตาบอดพบมุกศิษย์ตาย